อันดับโลกใหม่ ฟีฟ่าประกาศ ฟุตซอลทีมชาติไทย อยู่ตรงไหนบนเวทีโลก ฟุตซอลทีมชาติไทยที่เตรียมจะลงแข่งขันฟุตซอลรายการพิเศษ Z Futsal Championship 2025 ที่จะแข่งขันกันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราชระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 เมษายน 2568 ล่าสุดสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่าได้ประกาศอันดับโลกใหม่ประจำเดือนเมษายนปรากฏว่าเบอร์หนึ่งของโลกยังคงเป็นแซมบ้า บราซิลดีกรีแชมป์โลก 6 สมัยขณะที่โปรตุเกสรั้งอันดับ 2 และสเปนแชมป์ฟุตซอลยุโรป 2024 รั้งอันดับ 3 โลก ด้าน ทัพโตเล็กไทย ที่สามารถผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายได้ 7 สมัยติดต่อกันติดอันดับ 11 ของโลก และถือเป็นเบอร์ 2 จากชาติจากเอเชียเป็นรองเพียงอิหร่านที่รั้งอันดับ 5 ของโลก อันดับฟุตซอลโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า อันดับ 1 บราซิล อันดับ 2 โปรตุเกส อันดับ 3 สเปน อันดับ 4 อาร์เจนตินา อันดับ 5 อิหร่าน อันดับ 6 โมร็อกโก อันดับ 7 คาซัคสถาน อันดับ 8 รัสเซีย อันดับ 9 ยูเครน อันดับ 10 ฝรั่งเศส อันดับ 11 ไทย อันดับ 12 ปารากวัย อันดับ 13 ญี่ปุ่น